สวัสดีจ้ากินแซ่บสไตล์เหมยลี่จ้าวันนี้เรามาพบเจอกันกับเมนู กุ้งคั่วเกลือ กุ้งคั่วเกลือ นึกอยากกินอะไรแบบนี้แหละ แต่จริงๆว่าแมนจ้า กุ้งนะซื้อมาไว้นานนานมากนานจนลืมเลยจ้ะ สรุปก็คือเห็นแล้วแบบนึกอยากกินเมนูนี้จ้ะแล้วก็ได้อันนี้เหมือนก็จะเป็นเหมือนพริกไทยเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นผงหอมแล้วก็พริกไทยผสมกัน พี่เอฝากมาให้จากเยอรมัน นี่ กุ้งฉ่ำไหมอะ <laughs> กินได้แล้วติมัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ เรามาลุยกันเลย นี่ นี่ จุ่มจุ่มจุ่มแล้วก็ หอม หอมผงพริกไทย ผงหอมเนาะผงหอม อันหย่อน พอถึกบ่ อร่อย หอมผักชี กุ้งนี่ แช่ฟรีซไว้นานมาก นานจนลืมคาวไหมจ้ะ แต่ก็ ความอร่อยก็ยังมีเหมือนเดิมนะ ความอร่อยความแซ่บ ก็ยังมีคือเก่าอยู่ ยังเหมือนแบบสดเหมือนเดิมเลย เกือบประสอกเบิ่ง ตัวใหญ่ดีจ้ะ ฟินแท้ๆ กรอบเป็นจังหวะ จังหวะความอร่อย กุ้งตัวใหญ่คัก กินสองสามตัวก็อิ่มเลยจ้ะ อร่อย ขนาดแบบ เก็บไว้นานมาก ก็ยังสด ตอนแรกว่าที่ซื้อมานะว่าจะมาเฮ็ดเมนู กุ้งอบวุ้นเส้นกินเด้ บ่เป็นไปตามแผนเด้ อร่อย แล้วก็บ่ได้แพงเลยจ้ะ กิโลละ 200 เนี่ยมั้ง 200 กว่าบาท ไม่ถึง 300 หรอก ถ้าจำไม่ผิดนะ บ่ฮอด 300 อร่อยมากๆ ตัวสุดท้าย มันอิ่มไหมจ้ะ มันใหญ่ ดีดกระเด็นละ จะทำกินอีกแน่นอนเมนูนี้นะ เพราะว่าอร่อยไหม อร่อย แซ่บ ลงตัวทุกอย่าง แซ่บหลายจ้ะ เมนูนี้ต้องจัดอีกแน่นอนจ้ะ จั่งใดมื้อนี้เหมยลี่ก็ต้องขอตัวลาก่อนนะจ๊ะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้ะ